ไปดีกว่าผมจะคุยกับแฟนผมปะ
กูแฟนกูตอนนี้กูคบอยู่แล้วมึงมาอย่างเงี้ยมึงไม่มันน่าเกลียดเกินไปเปล่า
เฮ้ยกูคุยกับมึงดีๆนะเว้ยมึงขึ้นกูเดี๋ยวเนี่ย
มันไม่ดีตั้งแต่มึงมาประเคาะประตูห้องกูเพื่อง้อแฟนกูอยู่แล้วเนี่ย
กูจะทำให้เกียรติกูบ้างพูดให้เกียรติกูบ้างถามจริง
กูต้องให้เกียรติมึงด้วยเหรอกูถามแค่เนี้ย
เอแกต้องให้เกียรติเรา มันไม่ใช่เรื่อง
ดูแม่งพูดใส่เราดิ
แต่นี่มันห้องเราไง แล้วพี่เขาก็เป็นแฟนเราไง
เรามาดีๆนะเว้ย
แกไม่ได้มาดีเว้ย
ดูแม่งพูดดิกูต้องตีใช่ไหม
และแกมาทำไมอะ
เรามาง้อเธอไง
โอ้ย มึงมาง้อแฟนกูตอนหน้าห้องแฟนกูเหรอ
เงียบปากนี่เสียงมึงนี่มันจะกระจีขู่กูจริงๆเลยต้องตีนกูกระดิกหมดแล้วเนี่ย
พูดจาดีๆนะพูดจาดีๆ
พี่บีม พี่บีม พี่บีมเดี๋ยวหนูคุยเอง
ไปไหนก็ไปแบบ
แม่งไอ้
มันมาดิมา มีมาอีกทีมา
เงียบปากไปดิ
เธอคบคน
เธอมาคุย
นี่
นี้ได้ไง
กับเรามาเธอออกมาหาเราหน่อย
มาหาเรื่องทำไม ไม่ แกมีอะไรแกก็คุยต่อหน้าพี่บีมเราไม่อยากมีปัญหากับพี่เขา
ก็เรามาง้อเธอนี่ไง
ง้ออะไร ฮะ ง้ออะไร
เมื่อไหร่แม่งจะหยุดแหกปาก
เขาเลิกกับมึงแล้วคือมึงเขาเลยเลิกกับมึง
เหี้ยอะไรสักทีวะ เป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงดีมากมั้งไอ้ถามจริง
ตอนนี้เขา อ้าว
ก็เขาดีถ้าไม่ดีก็คงไม่อยู่ตรงนี้หรอกก็อยู่แทนที่ไง
พูดไป
แม่เราก็เคยอยู่ปะวะ
ก็เคยอยู่ว่าตอนนี้ออกไปแล้วปะวะแล้วจะกลับมาทำไมเนี่ย
แค่เคยป่ะแค่เคยป่ะเข้าใจคำว่าแค่เคยป่ะ
แค่เคยก็ใช่เดี๋ยวแค่เคยปากมึงจูบกันก็เคยอมกูเหมือนกันอ่ะ
เออก็อร่อยดีเหมือนกันนะแต่ตอนนี้กูจูบอยู่ไง
ดีใจด้วยอมกูควาย
เออก็แค่เคย
เงียบปากแล้วกลับไปไปให้มันจบไปกลับไปเหอะไม่อยากเจอขี้หน้าแล้วอ่ะ
เธอออกมาหาเราก่อน
มึงหน้าด้านไว้
เงียบปากเลย
มึงกูพูดตรงนะมึงมาแบบนี้มึงไม่คิดว่าแบบผัวเมียจะทะเลาะกันเหรอมึงเห็นแก่ตัวมากเกินไปป่ะ
เรื่องของมึงดิวะไอ้ เข้าใจไหมคนเคยกันเนี่ยเขาจะคุยกัน
เห็นป่ะเอมันมีปัญหาแล้วอ่ะ เงียบปากแล้วก็กลับไปเหอะ ยายแม่งมีปัญหาเยอะเลย
เออเธอก็ได้ไม่คืนไม่กลับมาก็ได้เราขอตังค์ได้ปะ
ขอตังอะไร เงินที่แกให้เราที่เก็บด้วยกันจะบอกว่าสร้างโน่นสร้างนี่ก็ให้คืนไปหมดแล้วไงเงินเราได้ซ้ำเราไม่ได้เอาคืนสักบาทเลยนะ
เราขอยืม20,000ก็ได้ปะ
มึงมาขอยืมเงินแฟนกู20,000นี้เลยเหรอ
เออทำไมอ่ะ
มันง่ายไปป่ะฮะ
แล้วมึงทำไมมึงมีปะล่ะมึงมีให้กูปะเอามาเด็
ไอ้มึงมาขอยืมกูอยู่ดีก็มาขอยืมกูเฉย คืออะไร
ใช่
เอเลิกสันดานที่เป็นแมงดาสักทีเหอะ
หน้าด้านที่ผ่านเลย
มึงหุบปากที่เดียวอ่ะขอร้อง
เอไปทำมาหากินไปไปหาผู้หญิงที่เขาพร้อมจะให้เออะเราเหนื่อยแล้วอะ
มึงอายคนอื่นเขาก็ออกมาด่าแล้วไอ้ควาย
มึงอ่ะมึงคนอายคนอื่นว่าเขาออกมาด่ามึงคือมึงมาอยู่ดีก็มาเสียงดังหน้าห้องกู
มึงยึกยักยึกยักอะไรของมึงวะ
เอ
ฮะ
เงียบๆไปเหอะไป
มึงมองหน้ากูเป็น ตาแข็งตาแข็ง เอาปะนี่มามานี่มามานี่มามาสักทีนี่มา